สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวกัมพูชา เขมรไม่จบดราม่าลุกลามบานปลายถึงสถานทูตมาเลเซีย จากกรณีที่อังเคิลโรเจอร์ยูทูบเบอร์ชื่อดังสัญชาติมาเลเซีย ได้วิพากษ์วิจารณ์อาหารกัมพูชาและอาหารลาวมีรสชาติแย่กว่าอาหารไทยและแย่ที่สุดในอาเซียน ซึ่งแอดมินก็ได้นำเสนอทัศนคติของชาวอาเซียนที่เห็นด้วยกับอังเคิลโรเจอร์ไปแล้ว แต่ชาวเขมรยังไม่จบดราม่าได้รวมตัวกันที่สถานทูตมาเลเซียในกรุงพนมเปญเพื่อยื่นหนังสือประท้วงให้สถานทูตมาเลเซียออกมารับผิดชอบเรื่องนี้ เพราะอาจจะกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกัมพูชามาเลเซีย จากเพจข่าวสื่อเพื่อสันติภาพเขมรก็มีชาวกัมพูชาได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวกัมพูชาท่านแรกครับ กว่าที่การท่องเที่ยวกัมพูชาจะโด่งดังไปทั่วโลกรัฐบาลกระทรวงการท่องเที่ยวและประชาชนต้องทำงานอย่างหนัก แต่ต้องมาพังทลายเพราะคำวิพากษ์วิจารณ์ที่ไร้วุฒิภาวะของคนคนเดียว รัฐบาลมาเลเซียต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ ท่านต่อไปครับ อาหารกัมพูชาคือความภาคภูมิใจของคนเขมรทั้งประเทศ รู้ไหมกัมพูชาเคยได้รับรางวัลตำราอาหารที่ดีที่สุดในเอเชียจากงานตำราอาหารโลกที่กรุงปารีสฝรั่งเศส ก่อนจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ให้ศึกษาข้อมูลด้วย ท่านต่อไปครับ กัมพูชามีวัฒนธรรมที่เก่าแก่และสวยงามที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขมรมีศาสนสถานของโบราณแล้วมาเลล่ะศาสนสถานมาลายูมีอะไร ก่อนจะด้อยค่าประเทศอื่นก็ดูประเทศตัวเองก่อนนะ มีอะไรดี ท่านต่อไปครับ นี่คือทฤษฎีสมคบคิดมาเลเซียไทยแลนด์เพื่อทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยวกัมพูชา เพราะหลายปีที่ผ่านมาการท่องเที่ยวกัมพูชาแซงการท่องเที่ยวมาเลเซีย แถมยังไล่ตามติดการท่องเที่ยวไทยแบบหายใจรดต้นคออีกด้วย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า การท่องเที่ยวกัมพูชาโตแบบก้าวกระโดดมีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มขึ้นทุกปี เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ที่มาเลเซียและไทยแลนด์จะพยายามสกัดกั้นทุกวิถีทาง แต่ก็ไม่เข้าใจทำไมถึงใช้วิธีที่สกปรกแบบนี้ ท่านต่อไปครับ บอกตรงๆอาหารมาเลเซียรสชาติแย่เคยลองกินมาแล้วแทบอ้วกจะเอาอย่างนี้เลยใช่ไหม ได้นะถ้าคนมาเลต้องการจะเปิดสงครามโซเชียลกับคนเขมร พวกเราชาวเขมรพร้อมรบเสมอเคยกลัวซะที่ไหน ท่านต่อไปครับ ต่อไปนี้ในโลกโซเชียลเขมรจะมีศัตรูเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคือมาเลเหนื่อยกับคนไทยยังไม่พอยังต้องมาเหนื่อยกับคนมาเลอีก พวกเราชาวอาเซียนน่าจะส่งเสริมซึ่งกันและกันไม่ใช่เห็นเขมรดีกว่าแล้วจะมาอิจฉากันแกล้ง ท่านต่อไปครับ พวกเราชาวเขมรต้องพักรบกับคนไทยไปก่อนช่วงนี้ หันมาถล่มคนมาเลดีกว่าเพราะรู้สึกว่าทำอะไรไม่เกรงใจคนเขมรแม้แต่น้อย พูดออกมาได้อาหารเขมรรสชาติแย่กว่าอาหารไทย ถ้าแย่จริงอาหารเขมรคงไม่ดังไปทั่วโลกขนาดนี้ ท่านต่อไปครับ ฉันว่าเรื่องนี้มันต้องมีเงื่อนงำอยู่เบื้องหลัง ทำไมยูทูบเบอร์คนนี้ถึงได้จงใจเปรียบเทียบอาหารไทยกับอาหารเขมรแล้วด้อยค่า ไม่มาเลเซียก็ไทยแลนด์ที่เป็นสปอนเซอร์ให้ยูทูบเบอร์คนนี้ดิสเครดิตอาหารเขมร จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า ยูทูบเบอร์เป็นคนมาเลใช้อาหารเขมรและอาหารไทยเป็นเครื่องมือในการสร้างความขัดแย้ง ก็เป็นไปได้ที่มาเลเซียจะเป็นสปอนเซอร์ให้ยูทูบเบอร์คนนี้ หรือไม่ก็ไทยแลนด์เป็นสปอนเซอร์ให้ซะเองเพื่อต้องการดิสเครดิตอาหารเขมร ท่านต่อไปครับ เอาแบบแฟร์ๆก็ได้ให้ชาวต่างชาติสัก100คนชิมอาหารเขมรอาหารไทยและอาหารมาเล แล้วให้เขาตัดสินรสชาติอาหารของประเทศไหนจะอร่อยที่สุด ฉันมั่นใจรสชาติอาหารเขมรจะอร่อยที่สุด ท่านต่อไปครับ ต้องคอยดูว่าสถานทูตมาเลเซียในกัมพูชาจะทำอะไรมากกว่าการออกมาแถลงชี้แจงให้ตัวเองพ้นผิดหรือไม่ เพราะดูเหมือนจะไม่สนใจว่าประเทศกัมพูชาจะเสียหายขนาดไหน อย่าให้ต้องถึงศาลโลกนะ ท่านต่อไปครับ พวกเราชาวเขมรทั้งประเทศต้องช่วยกันกดรายงานให้ช่องของยูทูบเบอร์คนนี้ถูกแบน และขอให้กระทรวงต่างประเทศติดแบล็คลิสต์ยูทูบเบอร์คนนี้ไม่ให้เข้าประเทศกัมพูชา เพราะไม่อยากให้เข้ามาเหยียบแผ่นดินเขมร ท่านต่อไปครับ ความขัดแย้งเรื่องศิลปะวัฒนธรรมของกัมพูชาส่วนมากจะมีไทยแลนด์เป็นคู่กรณี ไม่คิดว่ามาเลเซียก็ต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของสมรภูมินี้ คนเขมรรักและหวงแหนศิลปะวัฒนธรรมของตัวเอง ถ้าคนมาเลอยากเป็นศัตรูก็เข้ามา จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า ในยุคสงครามกลางเมืองพวกเขมรแดงได้กวาดล้างเข่นฆ่าคนเขมรที่เป็นมุสลิมเกือบหมดทั้งประเทศ ซึ่งพวกเราเขมรในยุคปัจจุบันก็รู้สึกสงสารและหดหู่ แต่ก็ไม่คิดว่าคนมุสลิมมาลายูจะตอบแทนคนเขมรแบบนี้ ท่านต่อไปครับ อาหารเขมรแพ้อาหารไทยเพราะการโปรโมทเท่านั้น ถ้ากระทรวงท่องเที่ยวกัมพูชามีงบประมาณในการโปรโมทเท่ากับหรือมากกว่ากระทรวงท่องเที่ยวไทย รับรองอาหารเขมรจะติด1 ใน 10 อันดับโลกแน่นอน ท่านต่อไปครับ เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและรักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกัมพูชามาเลเซีย สถานทูตมาเลเซียต้องดำเนินคดีกับยูทูบเบอร์คนนี้ ในข้อหาหมิ่นประมาททำให้อาหารเขมรต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง ท่านต่อไปครับ ถึงแม้ปัจจุบันนี้ประเทศกัมพูชาจะไม่รวยเท่าประเทศมาเลเซีย แต่ในอดีตชาติพันธุ์เขมรมีอารยธรรมรุ่งเรืองกว่าทุกชาติพันธุ์ในอาเซียน แม้กระทั่งชาติพันธุ์มาลายูที่ในอดีตเป็นแค่ชาวประมงไม่มีอารยธรรม ท่านต่อไปครับ ถึงแม้สถานทูตมาเลเซียในกัมพูชาจะออกมาแถลงชี้แจงว่า การวิพากษ์วิจารณ์อาหารเขมรแย่กว่าอาหารไทยเป็นเรื่องส่วนบุคคลไม่ใช่ความคิดของคนมาเลทั้งประเทศก็ตาม แต่มันก็ทำให้กัมพูชาเสียหายทั้งประเทศ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า ถึงแม้จะเป็นการกระทำของคนคนเดียวแต่สถานทูตมาเลเซียน่าจะมีความรับผิดชอบมากกว่านี้ ไม่ใช่ออกมาพูดเพื่อให้ตัวเองพ้นผิด สถานทูตมาเลเซียและยูทูบเบอร์คนนี้ต้องทำวิดีโอขอโทษและบอกว่ารสชาติอาหารเขมรดีกว่าอาหารไทย ท่านต่อไปครับ เรื่องนี้จะไม่จบลงง่ายๆ จนกว่าสถานทูตมาเลเซียและยูทูบเบอร์คนนี้ จะทำให้ชื่อเสียงของอาหารเขมรกลับคืนมาดีเหมือนเดิม พวกเราชาวเขมรถึงจะไม่รวยมากแต่ก็ไม่เคยไปดูถูกอาหารของชาติอื่น ท่านต่อไปครับ อาหารเขมรกำลังได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติ แต่ต้องมาหยุดชะงักเพราะคนปากไม่ดีวิพากษ์วิจารณ์ให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ทำไมอาหารไทยมันอร่อยตรงไหน ฉันว่าคุณมีอคติกับอาหารเขมรมากกว่า ท่านต่อไปครับ อยู่ดีๆ ก็มาบอกว่าอาหารเขมรรสชาติแย่กว่าอาหารไทย ศึกษาประวัติศาสตร์ด้วยเขมรไทยและมาลีในอดีตใครมีอารยธรรมรุ่งเรืองมากกว่ากัน ขอมีอารยธรรมที่สูงที่สุดในอาเซียนแล้วมาลายูล่ะมีไหม ท่านต่อไปครับ ฉันว่าสถานทูตมาเลเซียควรจะไปลากยูทูบเบอร์คนนี้ มาตั้งโต๊ะแถลงขอโทษที่ได้วิพากษ์วิจารณ์ทำให้อาหารเขมรเสื่อมเสียชื่อเสียง เพราะดูเหมือนว่าสถานทูตมาเลเซียก็ไม่จริงใจที่จะแก้ปัญหา ทัศนคติของชาวกัมพูชาท่านสุดท้ายครับ ถ้าไม่อยากให้เรื่องบานปลายไปมากกว่านี้สถานทูตมาเลเซียต้องดำเนินคดีกับยูทูบเบอร์คนนี้ และต้องให้เขาตั้งโต๊ะแถลงกล่าวคำขอโทษต่อคนเขมรทั้งประเทศด้วย ไม่อย่างนั้นอาจจะมีการเผาสถานทูตเหมือนในอดีต นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวกัมพูชา ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ